มึงโมโหมากไม่ไหวแล้ว อีข่าว อีชะนีบ้าเอาน้ำร้อนสาดหมาเนี่ย มึง คือตอนแรกกูก็แบบ อ่ะ คนบ้าแม่งมีเยอะนึกภาพออกไหมทำร้ายทารุณสัตว์ที่อะไรเงี้ย กูก็ผ่านไป จนกระทั่งมีคนส่งข้อมูลว่าแบบ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น พอเกิดเหตุการณ์แล้วทำอย่างไรต่อ โต้ตอบเป็นอย่างไร ควย มึงเหี้ยมาก อ่ะ กูมาอ่าน อ่ะ เรื่องราวคืออะไรคะ เรื่องราวคือนางบอกว่านางท้อง นางท้อง นางท้องอยู่นางฮอร์โมนใช่ไหมทะเลาะกับผัว ทะเลาะกับผัวเสร็จปุ๊บ มีหมาหลายตัว แต่ว่าตัวเนี้ยแบบไม่ค่อยรัก ก็เลยแบบว่าอยากให้ออกไปอยู่ที่อื่น แต่ผัวไม่ยอมใช่ไหมก็เลยต้องทำร้ายหมาประชดผัว อ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องการที่หมาขโมยขนมหรืออะไรทั้งนั้น ฉันต้องการให้หมาตัวเนี้ยมันมีที่อยู่ใหม่มีชีวิตที่ดีกว่านี้ ก็เลยเอาน้ำร้อนราดหมาเหรอ เหรอ มึงไม่ต้องมาอ้าง กูบอกเลย มึงจิตใจเลวทราม มึงไม่ได้ การที่มึงเอาหมาไปมัดเนี่ย มึงต้องการอะไร มึงต้องการให้หมาตัวนี้แสดงความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แล้วมึงอัดคลิปด้วยนะ อัดคลิป เป็นโง่เป็นควาย อัดให้เป็นหลักฐาน อีเหี้ย ทัวร์ถึงได้ไปลงมึงไง เสร็จอ่ะ มึงอัดคลิปจะส่งให้ผัวดู อ่ะ เพื่อให้ผัวเห็นว่า เห็นไหม เราทะเลาะกัน เราแกไม่ยอมเอาหมาไปที่อื่น ทำร้ายทรมานมัน อย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยเหรอวิธีคิดของมึง ฮะ แล้วมึงจะมาบอกว่าโมโหชั่ววูบ โมโหชั่ววูบ ไม่มี แบบนี้ไม่มีมึง มึงโมโหเสร็จ เดินไปต้มน้ำ ไอ้เหี้ย ระหว่างน้ำเดือดปุดๆ มึงคิดไม่ได้เหรอ มึงคิดไม่ได้เหรอ มึงจะทำร้ายหมา มึงเอาหา เอาเหี้ยอะไรเฟี้ยงหัวมัน ตี นี่ มึงนี่อะไร มือ มือ เอาทำอะไร ตี นึกภาพออกไหม แต่ไม่ได้ เดินไปต้มน้ำร้อน เป็นอะไรมากหรือเปล่า แล้วยังมีหน้ามาพูดอยากรู้ว่ากรรมทำงานยังไง มึงอยากรู้ว่ากรรมทำงานยังไงเหรอ มึงรออีกแป๊บหนึ่งเหอะ เหี้ย แหม ทำเหมือนดูขาดสติ มึงอะเหี้ย ไม่ได้ขาดสติ มึงเป็นคนเหี้ย กูพูดตรงนี้เลย แล้วเขาก็บอกว่าแมนแมนด่ามาเลย เขาแมน เขารับผิด แต่กูบอกคำนึงว่ามึงขอโทษสังคมเท่าไหร่ สังคมก็ไม่ยกโทษให้มึงหรอก เพราะคนที่มึงต้องขอโทษอะคือหมาของมึง มึงไปกราบตีนหมามึงแล้วเอาน้ำร้อนราดตัวเอง เนี่ยแหละสังคมจะยกโทษให้ แหมแมนจัดอีเหี้ย เอาน้ำร้อนไปราดหมา ไม่มีทางสู้ เอาหมาไปมัดติดโถส้วม หมาหลุดออกมา มึง อ่ะ กูถามจริง สมมุติว่ามึงไม่ได้คิด อ่ะ มึง เอ้ย เหี้ยโมโหเหลือเกิน ต้มน้ำ อ่ะ ต้มน้ำ ต้มน้ำเสร็จ วิ่งไล่สาดหมา สาดไม่ได้ หมาวิ่งเร็วกว่ามึง อ่ะ ก็เลยต้องฉลาด เอาหมาไปมัดไว้ในโถส้วม อ่ะ ราดน้ำร้อน นี่มัน second attempt แล้วมึง นี่มันไม่ใช่ชั่ววูบแล้ว นี่มันคือวางแผนไตร่ตรองมีการตั้งกล้อง มึงจงใจทรมานสัตว์ เพื่อผลประโยชน์ของมึงเอง มึงจะไม่ต้องมาชั่ววูบอ้างหาอ้างเหี้ยอะไรทั้งนั้น ควย แล้วมึงไม่ต้องมา pressure environment กูบอกคำเดียว ไม่งั้นน่ะ พวกเราก็จะต้องไปนั่งศึกษาประวัติของอีพวกฆาตกรต่อเนื่อง แล้วก็ยกโทษให้มัน เพราะว่ามันมีชีวิตน่าสงสารเนี่ยเหรอ การกระทำผิดคือหนึ่งอย่าง เหตุผลมึงก็อีกอย่างหนึ่ง คนจะเห็นใจมึงไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่มึงทำ สิ่งที่มึงราดเอาน้ำร้อนราดหมา เอาหมาไปผูกไว้ข้างโถส้วมแล้วเอาน้ำร้อนราดหมา มึงเดินไปต้มน้ำ หยิบน้ำร้อนกลับมาราดหมา สิ่งเนี้ย แสดงให้เห็นว่ามึง จงใจมาก มึงไม่ได้แคร์เลยว่าหมาตัวนี้จะเจ็บปวดแสบปวดร้อนยังไง ให้มึงได้สิ่งที่มึงต้องการ คือให้หมาตัวนี้ออกไป ให้ผัวเสียใจ ให้ผัวเห็นว่าเห็นไหมแกไม่ทำตามที่ฉันบอกหมาจะต้องโดนรับโทษ แล้วมันใช่ความผิดของหมาไหม มึงเสียสติมึงไปคิดด้วย แล้วลูกออกมาอย่างนี้มึงไม่ชั่ววูบมึงไม่เอาลูกกดน้ำเหรอฮะ คืออะไร มึงเอาไปพบหมอเลยนะ เลิกอ้างเลิกหาเลิกแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น แหมอยากให้หมาไปอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้ แล้วยังไงล่ะเห็นไหมสุดท้ายหมาก็รอด รอดยังไงอะมึง ฮะ อะสมมุติ หมาทะเลาะกับผัว ขัดใจ น้ำเดือดพอดี หยิบน้ำมาสาดหมา เหรอ นี่คือชั่ววูบ แต่พอสาดแล้วไม่ได้ เอาไปมัด อัดคลิปสาดใหม่ ฮะ ชั่ววูบ ฮ่า วูบของมึงนี่มันนานเหลือเกิน ต่อให้มึงบอกว่า น้ำเดือดพอดี ไม่ได้เดินไปต้ม กูก็ไม่นับว่าเป็นชั่ววูบ กูบอกเลย การที่มึงเอาหมาไปมัดแล้วมึงราด ชั่ววูบมาก ชั่ววูบคือน้ำเดือดปุ๊บสาด โดนไม่โดนไม่รู้สาดก่อน นี่คือชั่ววูบ วูบมึงนี่กี่นาที ฮะ มึงวูบอยู่นานมาก มึงโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ มึงมีความคิดหมา มันเป็นหมา มึงเข้าใจไหม เหี้ย แหม สภาวะกดดันอยากให้หมาไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า ก็ที่สภาพแวดล้อมมันเหี้ยก็เพราะมึงนั่นแหละ อีโรคจิต ถามว่ากรรมมันยังไงอะเหรอ กรรมมันก็คือกูบอกเลยว่าตั้งแต่วันที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ย ไม่มีใครไว้ใจมึงอีกแล้ว ใครจะมาทิ้งอะไรไว้ให้มึงดูแลเหรอ ไม่มีทาง มึงยอมรับไปเลยว่ามึงโมโห มึงโรคจิต มึงไม่แคร์ ให้หมามันเจ็บไม่เป็นไร กูไม่แคร์ กูต้องการให้มันออกไป กูโมโหผัวมึงอะ มึงไม่ต้องมาทำเป็นตอแหล ว่าแบบอยากให้หมาไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ก็ที่ชีวิตมันเหี้ยก็เพราะมึงนั่นแหละ อีส้นตีน